นะคะนิทรรศการผลงานนักเรียนนะคะเรื่องศิลปะระบายงามค่ะเดี๋ยวจะเชิญเด็กๆตัวแทนนำเสนอได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสมชายครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย สวัสดีครับชื่อเด็กชายของศิลปะและเป็นสู่ไปสู่องค์ประกอบอื่นๆเรียงต่อๆกันเส้นเกิดจากธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้น สีเกิดจากการ
ก็เรื่องศิลปะเข้าด้วยกัน เนาะทำยังไงเดี๋ยวจะให้พี่ๆประจำกลุ่มเป็นคนอธิบายนะคะเชิญพี่ๆ
Butterfly ใช่ไหมคะ มีรูปอะไรบ้างคะเรียนรูปทรงอะไรบ้างคะไหนชี้ซิบอกหน่อยแล้วรูป สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
เด็กๆคะเนื่องจาก
สามเหลี่ยม
ฟังครูตบมือหนึ่งครั้ง เนื่องจากตอนนี้เราหมดเวลาเลย นะคะ เกี่ยวกับเรื่องแสงสีและเงานะคะสีตรงนี้ไปด้วยมันก็เลยขึ้นเป็นสีแบบนี้คุณครูจะทำให้ดูเนาะ นี่นะคะแสงมัน